สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 15 พฤศจิกายน 2024 แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่ากองทัพอากาศอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีเข้าใส่ ศูนย์ของกองกำลังป้องกันพลเรือนในหมู่บ้านดูเรส ในพื้นที่ทางตะวันออกของบาเบกประเทศเลบานอน พื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับชายแดนเลบานอนซีเรีย การโจมตีดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต 12 ราย ซึ่งเป็นสมาชิกของกองกำลังป้องกันพลเรือนของเลบานอนในดูเรส ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 14 และ 15 พฤศจิกายน 2024 และในช่วงเช้าของวันนี้กองทัพอากาศอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีใส่พื้นที่เป้าหมายของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์หลายจุดครับ แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่าในช่วงเช้าวันนี้ 15 พฤศจิกายน 2024 กองทัพอากาศของอิสราเอลได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานบัญชาการรวมทั้งคลังอาวุธของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ในพื้นที่ฮารัตฮาริกและฮาดัต ในเมืองดาฮิเยกรุงเบรุตประเทศเลบานอน ก่อนที่จะปฏิบัติการเข้าโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายนั้นกองทัพอิสราเอลก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนได้รับทราบเพื่อที่จะอพยพออกไปอยู่ที่อื่นก่อน หลังจากที่ประชาชนได้พากันอพยพออกไปแล้วกองทัพอิสราเอลจึงปฏิบัติการเข้าโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายครับ มีรายงานว่าอาคารสองหลังในพื้นที่อัลจาบารีในดาฮิเยถูกกองทัพอากาศของอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีด้วยครับ ชาวบ้านที่พากันอพยพออกไปจากอาคารดังกล่าว ได้ไปยืนอยู่ห่างๆครับหลังจากนั้นก็คอยติดตามว่าอิสราเอลจะเข้าทำการโจมตีเมื่อไหร่ หลังจากนั้นไม่นานกองทัพอากาศของอิสราเอลก็เข้าทำการโจมตีใส่อาคารดังกล่าวครับชาวบ้านที่พากันอพยพออกไปต่างก็เตรียมพร้อมที่จะบันทึกคลิปภาพเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้ครับ 15 พฤศจิกายน 2024 ก่อนหน้านี้ 2 วันกองทัพอิสราเอลก็ได้ปฏิบัติการ โจมตีเข้าไปยังพื้นที่เป้าหมายในย่านอัลจาบารีจำนวน 11 ครั้ง ทำให้อาคารประมาณ 20 หลังถูกทำลายในการโจมตีทั้ง 11 ครั้ง และในเช้าวันนี้ก็โจมตีอีกครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นการโจมตีเข้าใส่คลังอาวุธ ศูนย์บัญชาการรวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการปฏิบัติการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ รูปแบบของกองทัพอิสราเอลในการเข้าโจมตีพื้นที่เป้าหมาย ก็จะใช้วิธีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนชาวเลบานอน ที่อยู่ภายในอาคารที่กองทัพอิสราเอลจะเข้าทำการโจมตีนั้น มีการแจ้งเตือนให้รับทราบล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าทำการโจมตี ดังนั้นชาวบ้านจึงได้พากันอพยพออกไปก่อนแล้ว เหลือแต่โครงสร้างทางด้านการทหาร หรือว่าอาคารที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ใช้เป็นฐานบัญชาการหรือใช้เป็นสถานที่เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ แอดมินคิดว่าถ้าสถานที่ใดที่เป็นสถานที่ผลิตหรือเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร สมาชิกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ก็คงจะไม่ค่อยมีเวลาที่เพียงพอในการที่เคลื่อนย้าย มิสไซล์หรือว่าอาวุธชนิดต่างๆซึ่งมันมีน้ำหนักมากออกจากพื้นที่ได้ ดังนั้นสิ่งที่จะสามารถออกไปได้ก็คือไปแต่ตัวครับ สิ่งนี้เป็นการปฏิบัติการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ หมายว่า จะไม่ให้กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ใช้อาคารหรือสถานที่เหล่านั้นเป็นฐานในการปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่อิสราเอลได้ ภารกิจในการเข้าโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ยังคงดำเนินต่อไป ในช่วงเช้าของวันนี้ 15 พฤศจิกายน 2024 มีรายงานว่าทหารอิสราเอลได้ยกกำลังพลลึกเข้าไปในเลบานอน ประมาณ 6 กิโลเมตร จากพื้นที่ชายแดนอิสราเอลเลบานอน แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานตามการรายงานจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ว่า เวลานี้ทหารอิสราเอลได้ยกกำลังพลเข้าไป ถึงหมู่บ้าน เชมา หมู่บ้านคาฟาเชมาซึ่งเป็นหมู่บ้านทางตอนใต้ของเลบานอน ในทางทิศตะวันตก เป็นทางตอนใต้และอยู่ในทางทิศตะวันตกครับ มีคลิปภาพจากชาวบ้านในท้องถิ่นได้ระบุเอาไว้ว่าทหารอิสราเอลเข้าไปถึงสุสานของชิมอน ในหมู่บ้านคาฟาเชมา และผ่านไปยังหมู่บ้านฮูดี และเทอฮาฟาและเทลอามาส มีการต่อสู้กันอย่างหนักที่นั่น คาดว่าทหารอิสราเอลจะยกกำลังพลไปยังพื้นที่จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในเลบานอนครับ ในอัมวัดอันบายดานั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เป็นพื้นที่สูงที่สามารถมองเห็นพื้นที่รอบๆ ถ้าทหารอิสราเอลสามารถยกกำลังพลไปถึงที่นั่นได้ ก็จะทำให้ทหารอิสราเอลสามารถมองไปพื้นที่รอบๆ พื้นที่เป้าหมายต่างๆของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ ถ้าทหารอิสราเอลไปถึงที่นั่นครับ อัมวัดอันบายาดา ก็จะทำให้ทหารอิสราเอลสามารถใช้จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ มองไปยังพื้นที่เป้าหมายทางทิศเหนือได้อย่างชัดเจน แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่า อาลี ลารีจานีที่ปรึกษาอาวุโสของผู้นำสูงสุดอิหร่าน ได้เดินทางไปยังกรุงดามัสกัส ประเทศซีเรีย ในระหว่างที่เครื่องบินที่อาลีได้นั่งไปยังกรุงดามัสกัสไปถึงดามัสกัส กองทัพอากาศอิสราเอลก็เข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในกรุงดามัสกัสครับ จากนั้นอาลี ลารีจานี ได้ประกาศว่าจะเดินทางไปยังกรุงเบรุตประเทศเลบานอน และในเช้าวันนี้ 15 พฤศจิกายน 2024 อาลี ลารีจานี ที่ปรึกษาอาวุโสของผู้นำสูงสุดอิหร่าน ก็สามารถเดินทางไปถึงกรุงเบรุตประเทศเลบานอนได้ครับ และในระหว่างที่กำลังเดินอยู่ภายในสนามบินนั้นเอง กองทัพอากาศอิสราเอลก็ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในดาฮิเยในกรุงเบรุตประเทศเลบานอน การเดินทางไปยังเลบานอนในครั้งนี้ของอาลี ลาริจานีที่ปรึกษาอาวุโสของผู้นำสูงสุดอิหร่านนั้น ตามการรายงานได้ระบุว่า มีเป้าหมายในการไปรับฟัง ข้อเสนอเจรจาหยุดยิงที่สหรัฐอเมริกาได้มอบให้กับเลบานอนเมื่อวานนี้ 14 พฤศจิกายน 2024 อาลี ลาริจานีได้เข้าพบกับนายกรัฐมนตรีของเลบานอน นายนาจิบ มิคาติ และได้เข้าพบกับนายนาบิยา เบอรี่ ประธานรัฐสภาของเลบานอน อาลี ลาริจานีเป็นผู้ที่รับผิดชอบในกระบวนการเจรจาหยุดยิง ในนามของกลุ่มฮิชบอลเลาะห์ และในระหว่างที่มีการพบกันของทั้ง3บุคคลนั้นก็มีรายงานว่าหมู่บ้านของประธานรัฐสภาเลบานอน นายนาบิยาเบอรี่ ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลเข้าทำการโจมตีหมู่บ้านของนายนาบิยาเบอรี่ครับ ในระหว่างที่ตัวแทนของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้มีการอ่านร่าง สัญญาหยุดยิง การสู้รบกันก็ยังคงดำเนินต่อไปครับ คือกำลังเป็นการอ่านไป รบไปอ่านไปรบไป ยังไม่แน่ใจว่า ข้อตกลงสัญญาหยุดยิงนั้น มีหลักเกณฑ์หรือว่ามีเรื่องใดๆบ้างที่จะเอามาเป็นข้อตกลงระหว่างเลบานอนและอิสราเอล สวัสดีครับ